นี่นะฮะมาถึงแล้วนะครับที่เรารอคอยนะฮะเป็ดอันนี้ปลาเงินนะฮะแล้วก็อันนี้คือกุ้ง นะหน้าครีมซอส อันนี้ กระเพาะปลาผัดแห้ง แล้วก็นี่คือ ครับผู้หญิงคนนี้นะฮะกินเยอะมากนะครับ คนเดียวนะครับ
หนึ่งสองสามโอเค
เป็ดปักกิ่งก็จะมีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L สี่คำแปดคำสิบหกคำเรียงตามกันนะฮะมีออเดิร์ฟด้วย ตามนี้แล้วก็นี้ซุป เมื่อกี้เราสั่งซุปเสฉวน ก็มีให้เลือกซอสด้วย ไก่เป็ดหมู กุ้งปลา อ่า อันแรกก็จะเป็นเก๊กฮวยเย็นนะครับหวานอร่อยนะฮะ หวานเหมือน
หนู
เก๊กฮวยร้อนนะครับเขาบอกว่าหวานนิดน้อยนะฮะแล้วก็ของพี่โมนะครับก็จะเป็นชาร้อนนะฮะ นี่นะฮะอันแรกมาแล้ว นี่ อันนี้ไก่แช่เหล้านะฮะมาเป็นพอชั่นเล็กๆกินได้ประมาณหนึ่งท่าน อันนี้ปลาเงินนะฮะแล้วก็อันนี้คือกุ้ง นะหน้าครีมซอส อันนี้ กระเพาะปลาผัดแห้ง แล้วก็นี่คือ
แมงกะพรุนทอดน้ำมันงา
อ่า นี่อันนี้เสฉวนนะฮะซุปเสฉวนอันนี้คืออะไรครับ
ซุป กระเพาะปลา
กระเพาะปลา อ่าและอันนี้คือ
แมงกะพรุนยำไทย
แมงกะพรุนยำ
แมงกะพรุนยำอ่า
ไทย
โอเคสามเมนูแรกมาแล้วนะฮะ
แต่หอมนะ
แมงกะพรุนยำไทยค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
อร่อย
อร่อย
อร่อยค่ะ
กรุบกรุบไหมกรุบกรุบ
เจ้มจน
อืมพี่โมกระเพาะปลาเป็นไงบ้างฮะ
อร่อยครับ อร่อย
อร่อยเลยฮะ
อร่อย
แน่
ร้อน
เอา
ซุปเสฉวนนี่ก็
เจ้มจนมากเลยอ่ะ
เจ้มจ้นฮะ เผ็ดกำลังดีเลย ถึงแล้วนะครับที่เรารอคอยนะฮะเป็ดปักกิ่งนะครับไซส์ M มาพร้อมแป้ง
อืม
เทียบกับหน้านะครับ
โอ้โหแต่ชิ้นใหญ่มาก
ใช่อันไหนดูซิ โอ้โห จากที่เราตักมาคือนี่คือหนังแบบไม่ติดเนื้อ หนังคือหนังจริงๆอ่ะ อันนี้คือเซตที่สองนะฮะ
มาเก็บ
<laughs> มาแล้วนะครับ รวมๆตอนนี้เท่าไหร่ละสิบหกชิ้นเลยนะ อ่า
ขอบคุณครับ
อันนี้เมี่ยงเป็ด
เมี่ยง
อืม
พร้อมผักนะฮะ
เดี๋ยวสั่งเป็นไซส์ M เพิ่มอีกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเอาเป็นไซส์ M เพิ่มอีกหนึ่งค่ะ
นี่นะครับ ผู้หญิงคนนี้นะฮะ กินเยอะมากนะครับ
อ่ะหนึ่งสองสามโอเค
คนเดียวนะครับ โอ้โห
โอเค อาหารเยอะนะน้อง
ทำไมเธอเป็นคนกินเยอะขนาดนี้เนี่ย
อืม
เราช่วยแฟนกิน
อ๋อ เดี๋ยว
ครับ
นี่นะฮะแฟนเรา นี่ อือหือ
ได้ยินเสียงไหมคะ อืม
อือหือ
ไปจ้าใส่ผักด้วยค่ะ
เป็นเกี๊ยวเลย
โอ้ยยังมี
เนี่ยฮะ อันนี้ชุดหลังของเรานะครับ นี่หลายๆคนก็เริ่มจะอิ่มแล้วนะฮะ ครับ สู้เขานะฮะ อันนี้คือ จานที่เท่าไหร่วะ จานที่ห้า
ห้า
นี่คือจานที่ห้านะฮะ อีกแปดชิ้นนะครับ ทั้งหมดว่าเราสามคนเรากินไปทั้งหมดสี่สิบ ใช่ไหม แปดห้าสี่สิบ โอ้ นี่คือเต้าหู้ฟุตสลัด
อืม
เทศกาลของหวาน
นะฮะอันนี้คือสาคูแคนตาลูป
อืม อืม
อันนี้คือ
เฉาก๊วยฮ่องกง
ชาวกล้วย
ชาบวยฮ่องกงอ่า
มีหลายน้ำผึ้ง
เกลพึ่ง
นี่นะฮะ มื้อสุดท้ายของเรานะครับ อันนี้บัวลอยน้ำขิงนะครับ อืม อ่ะ มาถาม วันนี้เป็นไงบ้างครับ น้องอาย
อิ่มมากค่ะ
ทุกเมนูชอบอันไหนที่สุด
ชอบเป็ดปักกิ่งค่ะ
โอ้โห อ่ะ เบอร์สอง เบอร์สอง
เอาเมี่ยงเป็ด
เมี่ยงเป็ด อ่า ครับ โอเค
คิดก่อนนะเอาอะไรดีวะ
เอาถึงพี่โมครับ <laughs> โอ้โห กูยังไม่ได้คิดเลย
ใช่
อ่ะ ถ้า ถ้า ถ้าเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งก็เป็ดน่ะ
เป็ดนะฮะ
ใช่ เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองอะไรดีเนาะ
อะไรที่กินแล้วโอเค
กระเพาะปลาน้ำแดง
อ่า โอเค นะครับ นี่นะฮะ ก็ความเห็นของผู้ร่วมทริปของเรานะครับ ผมอันแรกก็แน่นอนเป็ดอยู่แล้ว ใช่ไหม เพราะว่าเวลามาก็ เป็ดเนี่ยที่สุดแล้วของที่นี่นะครับ ส่วนอันที่สองไอ้นะกระเพาะปลาผัดแห้ง ดี ดีงาม และกุ้ง ทอดครีมสลัด อ่า อันนั้นก็คือดีมากนะครับ โอเค ก็จบคลิปเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงไปกินที่ไหน เดี๋ยวจะกลับมารีวิวกันอีกทีนึงนะฮะ เย้ นะครับ There's no one to devour.